ครับก็ กราบสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง บ้านสะพาเพลินนะวันนี้ก็ จะมาพูดถึง เรื่องนะครับ การตัดต้นมันเนาะ มันสำปะหลังนี่แหละก็ ผมก็มีอาชีพ ทำไร่มันนี่แหละนะครับ อาชีพ หนึ่งเนาะก็ทำนาแล้วก็ทำไร่มันนี่แหละครับ วันนี้ก็มาตัดต้นมันเนาะ ก็ รถเขาจะมายกร่องให้อีก พรุ่งนี้มะรืนนี้เนาะก็ตัดรอไว้ บ่มไว้เนาะก็ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เรื่อง การตัดต้นมันนะครับ ตัดยังไงนะครับ ให้ หัวดกนะครับ วิธีนี้ก็ บางคนก็ไม่เข้าใจเนาะก็มันก็ธรรมดาแหละครับ อ่า นี่ผมก็ ใช้อ่าเลื่อยยนต์เนาะตัดแล้วก็ทำแท่น ทำแท่นขึ้นนะอันนี้ก็ก็คนก็ทำเยอะแล้วแหละ แต่ว่า บางคนเขาก็ ใช้มีด มีดฟันอยู่เนาะก็ถ้าตัดแบบนี้นะครับ หัวดก แน่นอนนะครับ ตัดกับเลื่อยนะครับเลื่อยอาจจะไม่ใช่เลื่อยยนต์แต่เป็นเลื่อยพวก เลื่อยโก่งเลื่อย รันดาเลื่อยอะไรเงี้ยก็ จะหัวก็จะดกเหมือนกันยกเว้นนะครับ เอามีดนะครับ มีดฟัน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าถ้าเอามีดฟันนั้นมันจะเป็นยังไงนะครับทำไมมันหัวถึงถึงไม่ดกนะครับ ก็ นี่ก็เป็นมันนะครับ ต้นมันที่ อ่าแล้วก็เราก็จะเอา อ่า อ่าท่อนไม้รองอย่างนี้ครับ เมื่อก่อนนี้เนาะ ก็เราก็จะตัดอย่างนี้ สับลงไปอย่างนี้เนาะ บางทีนะครับ เวลาเราสับเนี่ย มันจะทำให้ต้นมันนะครับ แตกแบบนี้นะครับ อ่า ไหนดู เนี่ยครับ ตรงที่มันแตกตรงนี้นะครับ มันจะทำให้อ่า รากไม่งอกนะครับ มันจะทำให้หัวไม่โดนนะครับ ถ้าเอามีดฟันนะครับ แต่ถ้าถ้าเกิดว่า เราเอาเอาเลื่อยนะ มันจะมันจะไม่มีรอยแตกเลยเนาะ เนี่ย แล้วรากมันจะออก ออก ออกหมดเลยนะครับ ออกรอบตรงนี้เลย เพราะว่าผมปลูกมันมา ตั้งแต่ปลูกมันมาก็หลายปีแล้วเนาะ ก็ ประสบปัญหากับ อ่า ต้น อ่า ปลูกมันหัวไม่โดนนะครับ เหมือนคนอื่นเขา เพราะว่าอะไรก็เพราะว่า เอ่อ พ่อของผมเนาะ ก็ แกจะชอบตื่นมาตั้งแต่ ตีสี่ ตีห้าเงี้ยครับ ก็ไป อ่า ไปฟันต้นมันนะ แล้วแกก็ใช้มีดฟันเนาะ ทีนี้ปลูก ปลูกก็ เอ๊ะ มัน มันไม่ดกสักปีเนาะ สรุปแล้วก็คือ มัน มันเป็นที่ เอ่อ ต้นมันมันแตกนะครับ ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งแข็งก็ยิ่งแตกนะครับ อ่าถ้าเป็นต้นใหญ่ๆแบบไม่แข็งมันมันมันใช้แรงฟันเยอะเนาะมันก็แตกแตกรอบเนี่ย มันปลูกมันก็เป็นหัวแหละเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ดกเหมือนเหมือนที่ใช้เลื่อยเนาะอันนี้ก็ ใช้การตัดสูตรนี้นะครับแท่นตัดตรงนี้ก็ งบ งบประมาณสี่ห้าร้อยครับก็ ตัดได้ประมาณทีละประมาณสิบมัดนะครับอันนี้อันนี้ผมใส่ประมาณเจ็ดมัด เพราะถ้าสิบมัดมันมันสูงเกินไปเนาะมันจะต้องมีคน จับช่วยหรือว่า มัดใส่ ตี ตีสมอเนาะอันนี้ ผมก็ทำแบบธรรมดานะตัดคนเดียวก็ เดี๋ยวลองผมจะลองอ่า ตัดให้ดูเนาะ โอเค ก็เนี่ยครับ ก็จะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะ ก็จะได้ความยาว ประมาณเอ่อยี่สิบห้าสามสิบเซนนะครับ ไม่สั้นไม่ยาวเกินไปก็ แล้วก็ไวด้วยนะครับ ก็ ทำไมถึงอ่า ประมาณนี้เนาะก็เพราะว่าเราปรับไป ห้าเซนนะครับ เผื่อเราฉีดยาฉีดอะไรนะมันสูงเนาะเวลาอยู่บนร่องมันสูงแล้วมันก็ ก็ทำง่ายนะเอาหญ้าง่ายเผื่อใครจะใช้รถ รถ เอาหญ้าอะไรเงี้ยครับ ก็ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะตัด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 แล้วก็ เอามา เอามาบ่มไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ เขาเรียกว่าให้มันแตกตาเนาะเพราะว่า ถ้าถ้าเราเสียบสดเลยเนี่ย มันก็เกิดนะครับแต่ว่ามันก็ออกช้าเนาะเราจะมีความวิตกกังวลนะครับลุ้นเยอะไป ถ้าเรา บ่มไว้ก่อนนะ ประมาณสี่ห้าวันนี้ก็มันก็แตกแล้วเนาะ แตกแล้วมันมันมันโอกาสแตกมันเยอะด้วยครับ เพราะว่ามันมันอิ่มน้ำด้วย อ่าเดี๋ยวก็ผมก็จะมา มาทำให้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไงก็ นี้ก็มาตัดต้นมันให้ดูก่อน ผมจะแพลนกล้องไปให้ดูตรงเอ่อ ตรงไหนเนาะ เนี่ยครับ ความยาวของต้นมันก็ขึ้นอยู่ที่กับที่เรา ทำแท่นตัดด้วยนะครับเราอยากได้ให้มัน ให้มันยาวกี่เซนก็ ก็เราต้องเชื่อมเหล็กตามนั้นเนาะ แล้วก็เว้นระยะห่างไว้ข้างข้างล่างนี่ก็คือเอาไม้รองไว้ด้วยนะครับ กันอ่ากันคมเลื่อยมันไป ชนเหล็กครับ โอเค ครับส่วนใครที่ไม่มีเลื่อยยนต์เนาะก็ หาที่เหมาะๆเนาะแล้วก็เอาเลื่อยอย่างเงี้ยเลื่อยโก่งอย่างเงี้ยครับก็ได้ครับมาตัด มันก็จะตัดได้ไวเหมือนกันนะตัดได้ทีละมัดเลยเนาะเดี๋ยวผมจะลอง อ่าทำให้ดูเนาะสักหน่อยหนึ่ง เนี่ยครับก็จะเห็นว่า มีความเร็วนะครับเหมือนกันเนาะดีกว่า เอามีดสับเยอะเลยแต่ว่ามันก็ เหนื่อยเนาะ เมื่อก่อนก็ใช้วิธีนี้ครับแต่ว่ามันมันมันเหนื่อยก็เลย เออมีเลื่อยยนต์ก็เลยใช้เลื่อยยนต์เนาะ ถ้าใครเอ่อ ไม่อยากลงทุนกับ แท่นเหล็กอย่างนี้นะครับก็ ใช้ไม้ไผ่ก็ได้นะครับ ใช้ไม้ไผ่ฝัง ฝังเป็นหลักเป็นหลักเนาะ อ่า แล้วก็ทำเหมือนกับแท่นเหล็กนี้ก็ได้นะครับตัดได้เหมือนกันเนาะแต่ว่า คือผม ขี้เกียจเนาะขี้เกียจ ฝังนะแล้วก็ มันได้รับจ้างด้วยนะครับรับจ้างตัดรับจ้างอะไรด้วยผมก็เลย ทำให้มันมาตรฐานไปเลยก็เลย ทำเป็นเหล็กอย่างนี้มาเนาะมันก็จะขนย้ายง่ายด้วยนะครับเคลื่อนย้ายง่ายแล้วก็ ไปถึงก็ตั้งแล้วก็ตัดเลยเนาะไม่ต้องมาเสียเวลา ฝังเนาะ โอเค ครับหลังจากที่เรา สมมุติว่าตัดได้จำนวนที่ต้องการเพียงพอแล้วเนาะแล้วก็ เอาบัวน้ำมรดนะผมผมก็ทำง่ายๆเนาะ บางคนก็แช่ก็ได้นะครับหากระมังมาแช่ก็ได้เนาะแต่ว่าผมว่ามัน ช้าเนาะ ผสมเอ่อ อะไรก็ได้เนาะ น้ำยาฮอร์โมนหรือว่าพวก ตามที่เอ่อความสบายใจของ ใครหลายคนเนาะหรือใครพอใจใส่อะไรก็ แล้วแต่เนาะพวกน้ำยาเร่งรากหรืออะไรเนาะแล้วแต่ สุดใครสุดมันนะชอบอะไรก็ ใส่ได้นะครับ ก็เอามาราด บางคนก็ใส่ถุงปุ๋ยเนาะใส่ถุงปุ๋ยก็ช้านะแต่ว่ามันก็ มันก็ดีอย่างเสียอย่างดีก็ รดให้ชุ่มนะครับ พอรดเสร็จแล้วผมก็ ก็เอาเอ่อ ถุงปุ๋ยเนาะมาคลุมไว้เนาะ คลุมไว้ให้มิดนะครับ ก็ สมมติว่ามิดแล้วเนาะก็ หา ไม้หาอะไรมา เอ่อปิดไว้อย่างนี้เนาะ ปิดไว้ให้มันเอ่อมิดๆเนาะมิดชิดแล้วก็ มันจะเป็นการบ่มนะครับ พอความอ่าความร้อนระอุข้างในนะมันจะบ่ม บ่มเหมือนเราบ่มกล้วยบ่มอะไรนะครับมันจะ ร้อนๆระอุเนาะมันจะทำให้เอ่อ กระตุ้นให้ตาเนาะแล้วก็ราก อ่า แตกไวยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือการบ่ม อ่า บางคนก็ใส่ถุงปุ๋ยไว้ สามสี่ วันก็เป็นต้นเลยก็มีเนาะ แต่ก็ไม่ต้องขนาดนั้นเนาะ เอาแค่แบบ มันแตกเป็นเอ่อ ตาเล็กๆออกมากำลังพอดีเลยเนาะ ก็ปัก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 แป๊บเดียวก็เป็นต้นเลยครับ เราจะได้เอ่อไม่ต้องมา มัวลุ้นมัวเสี่ยงเนาะว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดเนาะ ครับ ก็คลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะ ก็ผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องเล็กๆของผมด้วยเนาะ ก็ ก่อนจะถึง พัน subscribe ก็ก็นานอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ห้าสิบแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่ติดตาม ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่าขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับ ขออนุญาตไปทำงานต่อแล้วเนาะ สวัสดีครับ